วันนี้เราก็เลยจะปลอมตัวเป็นแม่บ้าน1วันครับ อยากรู้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนเชียว เมื่อกี้เธอทำอะไรนะแม่เลี้ยงใจร้าย ฉันเหมือนสโนไวท์
ตรงนี้ฝุ่นเยอะค่ะ ตรงนี้ฝุ่นเยอะ ดูดดูด
ไม่ได้แม่เลี้ยงเพราะว่าเราต้องทำจากข้างบนลงข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
ขอเวลาซินเดอเรลล่าก่อน พอกดปุ๊บเขาจะสามารถงอได้ 90 องศาเลยทุกคน แล้วร่วมกับไฟ LED ที่อยู่ตรงนี้นะ เวลาเรากดดูดอะไฟ LED มันจะติด แล้วก็ชู เข้าไปอย่างนี้ ได้เลยอะดีมาก สวัสดีครับ ใช่คุณพีหรือเปล่า
เหมือนเรื่องนั้นนะมึง
เหมือนอะไรนะ
เหมือนเรื่องนั้นน่ะ
เรื่องอะไร
ที่แบบทำทุกอย่างเลยอ่ะ
อันยองยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wonder Boy ครับ และนี่คือช่วงมดลองดู วันนี้เราจะลองมาเป็นแม่บ้านให้กับคุณพี1วันครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ช่วงนี้คนกำลังแบบเขาเรียกอะไรไม่ได้เรียกว่าฮิตแต่แบบเขาจะมีแอปที่เรียกแม่บ้านไปทำความสะอาดบ้านให้ใช่ไหมครับสำหรับคนที่อาจจะไม่สะดวกไม่มีเวลา วันนี้เราก็เลยจะปลอมตัวเป็นแม่บ้าน1วันครับ อยากรู้ว่ามันจะเหนื่อยขนาดไหนเชียว เมื่อกี้เธอทำอะไรนะแม่เลี้ยงใจร้าย ฉันเหมือนสโนไวท์ ทำไมไปนั่งบนหิ้งล่ะ
ก็เป็นเจ้าแม่
อ่ะงั้นเรามาเริ่มลงมือกันเลย วันนี้ซินเดอเรลล่าจะมาทำความสะอาดห้องให้แม่เลี้ยงใจร้ายนะครับ โดยวันนี้เรามีผู้ช่วยครับนั่นก็คือ Bosch Unlimited 7 รุ่นใหม่นั่นเองครับ ตอบโจทย์การทำความสะอาดมากๆครับ ด้วยคอนเซ็ปต์ของเขาก็คือสะอาดง่าย like a Bosch โดยในกล่องนะครับเขาจะมีตัวหัวดูดใช่ไหมครับ มีก้านตัวนี้มาให้ที่ดูดพื้น และอันนี้คือเขาเอาไว้ติดกำแพงได้เนาะสำหรับใครที่อยากจะแบบมีที่จอดเครื่องดูดฝุ่นพิเศษนะแล้วก็ให้หัวมาตั้ง3หัวแน่งั้นเราไปเริ่มทำความสะอาดกันเลยดีกว่าครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้นะครับ การทำความสะอาดที่ถูกต้องเนี่ยต้องเริ่มจากข้างบนลงล่าง เพราะว่าถ้าเราเริ่มจากล่างขึ้นบนเนี่ยข้างล่างสะอาดปุ๊บเราจะเอาฝุ่นข้างบนลงมาเราต้องทำความสะอาดอีกรอบ
ก็จะได้สะอาด double clean
ก็จะเหนื่อยเป็น2เท่านะคะคุณแม่เลี้ยงเอาล่ะทีนี้การทำความสะอาดข้างบนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้เก้าอี้แบบ ปีนขึ้นไปเพราะว่าเรามีน้อง Bosch Unlimited 7 ช่วยนะครับโดยเขามีฟังก์ชันก็คือ Nozzle Foot Release ครับเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ต้องก้มลงไปนะเราแค่ใช้เท้าเหยียบกึ๊บ เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้มาให้เลยโดยตรงเนี้ยเขาจะมี3โหมดครับมี Eco Turbo แล้วก็ Auto ส่วนใหญ่มันจะใช้ Auto เขาก็จะปรับความแรงอ่ะให้ตามความต้องการเองได้เลย
แรงอยู่
แรงมาก
ตรงนี้ฝุ่นเยอะค่ะตรงนี้ฝุ่นเยอะโดดโดด
ไม่ได้แม่เลี้ยงเพราะว่าเราต้องทำจากข้างบนลงข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
ขอเวลาซินเดอเรลล่าก่อน อีลามเนี่ยตัวดีเลยเฮีย เอาม่านไปด้วยวะ จะดูดแป๊บเดียวเนี่ยฝุ่นมันมาแล้วอะนี่เป็นก้อนเลยดู
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ
อ๋อบ้ามาจากบ้านฉัน ฉันลืมเทไม่อีกหนึ่งอย่างที่ชอบคือมันจะมีเครื่องดูดฝุ่นอีกประเภทหนึ่งที่จะต้องกดปุ่มเราจะไม่เอ่ยเหมือนกดยิงปืนค้างแล้วเวลาดูดข้างบนอะ
อ๋อกดตลอด นิ้วเจ็บนิ้ว
มันมีความนิ้วล็อกอันนี้ก็คือเปิดค้างแล้วก็
อื
หนูอยากจะไปไหนหนูก็ไปได้เลยแบบมันสะดวกตอบโจทย์ชีวิต
ม ดีค่ะ
สะอาดง่ายและก็ Bosch ตามซินมา
น้ำปากฝุ่น
เฮ้ยใช่ไหมชัดไหม
เฮ้ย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 เห็นโอ้
มีป่ะใช่ป่ะ เอาแล้วนะ เนี่ย วันนี้นอนปลอดสะอาดแล้วนะคะ
เปิดสะอาดดูดที่กองแอร์เลย
โอ้ยน่าอยากลองอ่ะเปิดได้ป่ะอันนี้ก็คือที่เขาเรียกไงไส้กรองแอร์ป่ะ
ที่กองแอร์
บางทีซินก็ขี้เกียจเขาเลยเอาไปล้างแล้วก็มาตากใช่ป่ะก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเอามาดูดทีนี้เราก็กดอันนี้มาใช้หัวแบบนี้ดีกว่า
ล้าง
หัวนี้ก็ชอบคือมันจะมีความเขาเรียกอะไรนะ อย่างเงี้ย งุบงับงุบงับ
อุ้ยมันงูแบบได้ด้วย
พองุบงับอันเนี้ยมันก็เอาไป
เอาไปขัดตรงนู้นตรงนี้อ่าฮะ
ไปชอนชัยใช่ให้ดู before นะฮะ เอาละนะ
ก็ work อยู่
ดูดิแค่นี้เสร็จเลยแล้วเราก็ไม่ต้องรอเวลาเนาะเอาไปผึ่งแล้วก็แบบเอากลับไปคืนที่ได้เลยเนาะแต่จะบอกว่าอันเนี้ยดูดไปเลยทั้งวันทั้งคืนนะแบตอึดมากชาร์จทีนึงใช้ได้นานมากมอเตอร์รับประกัน10
อ๋อ
ปีมอเตอร์เขาเนี่ยผลิตจากเยอรมันเลย
คือชาร์จรอบเดียวใช้ได้10 ปี อันนี้คือออกกำลังกาย
จะบอกว่าฟังก์ชันต่อไปเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆ นั่นก็คือตัว Flex Tube กับ LED ครับ มาดู Flex Tube คืออะไร มันคือฟังก์ชันตรงนี้ครับ พอกดปุ๊บ เขาจะสามารถงอได้ 90 องศาเลยทุกคน แล้วร่วมกับไฟ LED ที่อยู่ตรงนี้นะ เวลาเรากดดูดอะไฟ LED มันจะติด เวลาดูดใช่ไหมครับ เปิดปุ๊บ แล้วก็ชู เข้าไปอย่างนี้ ได้เลยอ่ะ คือถ้าเป็นเครื่องธรรมดา มันจะมาจังหวะแบบ ถ้าไม่มี Flex Tube อะนะ ทุกคนต้องมี motion นี้แบบ
นอน
อีนี่ก็ติดแล้วก็อย่างเงี้ยนึกออกปะแต่พอมี Flex Tube ทุกคนกด มดยืนได้เลยนะ แล้วก็อย่างนี้เลย อย่างนี้ได้เลยแบบ ดีมาก เอาล่ะ ฟังก์ชันต่อไปที่แจ๋วจะอวดราชินีใจร้ายก็คือฟังก์ชัน Quick Stand มันเก๋ตรงนี้ครับทุกคนในขณะที่เรากำลังดูดพื้นอยู่เนาะ เราก็แบบ อุ๊ยมาถึงโซฟาแล้วเราอยากดูดโซฟาเราแค่กดตรงปุ่มนี้ เป็นฟังก์ชัน Quick Stand คือน้องเขาก็อยู่อย่างนี้เลย จบแล้วเราก็ไปดูดที่อื่นได้พกพาเป็นมือถืออย่างเงี้ยไปดูด
เอาไว้โทรหาเพื่อนได้ไหมฮะพกพาเป็นมือถือ
ได้แบบฮัลโหลพกพาฮัลโหลฮัลโหล
เล่นอะไรอ่ะ และฟังก์ชันสุดท้ายที่อยากจะอวดนะครับทุกคนก็คือ Parking Clip นี่เขามีคลิปซ่อนไว้อยู่ตรงนี้
เอาไว้ทำอะไรคะ
เวลาเราดูดมาถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยากจะไปทำอย่างอื่นนะครับเราก็สามารถเอาตัว Parking Clip เนี่ยไปเกาะไปแกะไปเกี่ยวไว้กับอะไรก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องหาที่วางให้เขาอะคือปกติเราอาจจะ สมมติจะเก็บของก็ต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไปใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเราเอาเขามาคลิปไว้ตรงนี้เลยโดย Parking Clip ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์เนาะสะอาดง่ายอะไรกับ Bosch อีกอย่างที่โมชอบนะครับไอตัวหัวดูดพื้นอันเนี้ยมันจะมีความตะกุยเวลาที่เราเปิดทุกคน พวกฝุ่นที่พื้นที่ผมสั้นๆน่ะมันก็จะกุยเอาขึ้นมาแล้วแบบเดี๋ยวตอนจบอะจะเอาฝุ่นให้ดูคือเยอะมาก เราไปดูผลงานของแจ๋ววันนี้กันดีกว่าครับแล้วแต่คนนะคืออย่างมดอะมดชอบใส่ลงชักโครกแล้วก็กดลงไปเลยบางคน
เราถ้าไม่ใช่คน
ถ้าไม่ใช่คนเขาอาจจะเทลงถังขยะ เหมือนแม่เลี้ยงมาดูกันก็เวลาจะเปิดก็กดปุ่มนี้นะครับ
อือหือ
และนี่ก็คือความมหัศจรรย์ของน้อง Bosch Unlimited 7 ครับ เครื่องดูดฝุ่นที่ทำให้งานบ้านสนุกขึ้นมากๆสมคอนเซปต์สะอาดง่าย
สนุกก็ทำบ่อยๆนะคะ
like a Bosch มากเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้เลยตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าออนไลน์ก็ได้ เดี๋ยวมดจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะครับ วันนี้มดลาไปก่อนแล้วกับมดลองดูที่เราลองมาเป็นแจ๋วให้แม่เลี้ยงใจร้าย1วันฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ อ้าวนี่มันยังไงอ่ะ แย่งหน้าที่
สกปรกอะค่ะ
เธอแย่งหน้าที่ฉันสลับหน้าที่กันแล้วครับ ชอบใจ แม่เลี้ยงใจร้ายชอบใจ